แล้วครับอยู่กับผม Kongek Paper Car กันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนพับรถกัน ตามเคยเลยนะครับ โอเค สูตรนี้ก็ผมคิดสดๆเลยนะครับ ก็ได้จากช่องอื่นเนาะแต่อันนี้ผมคิดเองครับ เนี่ยพับก็เหมือน เราจะใช้สองหน้าเหมือนเดิมครับ แต่เราจะก็เหมือนเดิมเหมือนสูตรที่แล้ว แต่นี่จะพับง่ายกว่า ฉีก อันนี้เราไม่ต้องตัดอะไรนะ โอเคพอได้อย่างนี้นะเราก็ ทำอันนี้ ได้3ส่วน1 2 3คุณก็พับนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ พอได้อย่างนี้เราก็พลิกไปด้านนะครับ แล้วก็พับอย่างนี้ ตรงนี้มันจะสำคัญหน่อยนะครับ ตรงนี้เราก็จะอ้าออกก็เหมือนเดิมเลยนะครับ จับปลายนี้ไว้ครับ ปลายนี้ แต่แล้วผมก็ดึงมา ปุยเบี้ยวแล้ว ทำสองข้างนะครับเราก็จะได้สองชั้น เหมือนสูตรที่แล้วเลยนะแต่เราปรับเปลี่ยนใหม่นะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่งครับ สูตรนี้ผมแนะนำเพราะว่ามันแนะนำสำหรับคนแบบเป่าลมแรงๆแบบคนอ้วนๆอ่ะมันเป่าได้แรงดี <laughs> ก็สูตรนี้มันจะไม่มีทางปลิวเลยนะ ใครปลิวนี่คอมเมนต์ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็ทำธรรมดาไปเลยนะพอเสร็จแล้วเราก็ อย่างนี้นะ อุดตรงกลางแบบนี้ ไม่ใช่พอทำอย่างนี้ได้นะเราก็ขี้ออก เสร็จแล้วเราก็พับมันอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เข้ารูปใหม่อีกทีครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ เราก็จะได้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ พับอีกด้านหนึ่งนี้นะ แล้วอย่าเพิ่งเข้ารูปอย่าเพิ่งเข้ารูปหนึ่ง พับทำอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ขี้ออก แล้วก็นี้ก็ พับอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ดึงออกครับ ดึงทั้งหมดเลยนะ ถ้าดึงอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าดึงทั้งหมดมันจะเป็นอย่างนี้ ให้เราดึงทั้งหมดเลยนะครับ สูตรนี้มันก็จะสวยมากเลย ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนชอบ มันเหมือนงูเดียวงูเดียวมันเหมือนกระทิงอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ ทำเหมือนที่ เคยทำมาเลยนะครับ ค่อยๆนะ เอานี้ขึ้นก่อน ค่อยๆพับครับ โอเค ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ โอ้ย ยาก โอเคครับ มีเสียงรบกวนหน่อยนะ แล้วก็พับลงมาเลยนะ อุ้ย กลัวเบี้ยวจัง เดี๋ยวนะ เราก็พับลงมาอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้แบบนี้2ชั้นนะครับ แล้วก็พับอย่างนี้ โอ้ย มันเบี้ยว แล้วก็พับงี้นะ โอเค เสร็จแล้ว ชึบ เราก็จะได้อย่างนี้มา มันอาจจะไม่เหมือนรูปนะ เพราะมันพับยาก แล้วคุณก็ใส่อย่างนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็พับตูดนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับสูตรใหม่เนี่ยนะ แนะนำสำหรับคนลมแรงๆอ่ะ เป่าแรงๆ โอเค ทำอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สูตรใหม่ในครั้งนี้ อาจจะเปรี้ยวนิดนึงครับ เดี๋ยวบอกให้ดูก่อน โอเคครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ